The Master Scuba Club EP นี้ครับ เราพาทุกคนมาที่สวงสวรรค์ของนักดำน้ำที่ประเทศอินโดนีเซียครับ หมู่เกาะราชาอัมพัตหมู่เกาะที่ครั้งหนึ่งของนักดำน้ำครับ ที่จะต้องมาดำน้ำกันสักครั้งในชีวิตครับ รอบนี้เนี่ยเราพาทุกคนมาที่ราชาอัมพัตใต้ Blue Water Mangrove ครับผมทริปนี้จะเป็นยังไงติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ
ที่เก่าเจ้าเดิมครับผม กับลูกพี่เหมือนเดิมนี่เอาอีกแล้ว <laughs> คราวนี้ราชาอัมพัตนะ โอ้
คริสชวน
เหมือนเพิ่งจะมาเมื่อสิงหา <laughs> ผมก็ชวนทุกทริปนะครับ ไม่มีลูกพี่ผมจะอยู่ยังไง
เอ้ย
<laughs> โอ้ย สัญญาณไม่มีครับ10 วัน เดี๋ยวว่ากันครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ ขอเงียบสักก่อน ถึงเวลาออกลุยครับลุย
ครับผม
กับวันดำน้ำวันแรก โอ้โห โยกไหมข้างนอก
ไม่
นะ นุ่มอยู่นะ
ไม่ได้ดำมาเป็นเดือนหนึ่ง
<laughs> ไปฮะ วันนี้ ดำน้ำกัน
Dive ที่ 1 ครับ เรามาเริ่มกันที่ Farandi Slope ครับ ซึ่งเป็น check dive ของเราวันนี้ครับ ความลึกไม่เกิน 25 เมตรครับ Farandi Slope เนี่ยถือว่าเป็นเวิ้งอ่าวที่ทำให้เราดำน้ำง่ายๆครับ ไม่มีกระแสน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มี sea fan พอให้เราได้เห็นบ้าง มีกองหินเล็กน้อยครับ รวมถึงปะการัง landscape เนี่ยที่ทำให้ เราได้มา check dive กันอย่างสบายๆ easy easy ที่ dive แรกครับ
ครับตอนนี้ฝนตกหนักมากๆนะฮะ แต่ว่า ลูกพี่ครับเปลี่ยนเครื่ององค์ทรงเครื่องเรียบร้อย อ๋อไม่เป็นไร
มาถึง dive ที่ 2 ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Faraldi Cave ครับ dive site นี้เนี่ยมีความลึกอยู่ประมาณแค่ 20 เมตรครับทุกคน โดยพื้นผิวใต้ล่างเนี่ยจะเป็นถ้ำนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมุดจากรูหนึ่งไปโผล่อีกรูหนึ่งได้ที่ความลึก 15 เมตรครับ โดย top สุดของถ้ำนี้เนี่ยจะอยู่ที่ความลึก 5 เมตรนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ย dive site นี้เนี่ยมีปะการัง sea fan สวยงามมากนะครับ รวมถึงมี pygmy seahorse นะครับ หรือ bumphead ที่เราเจอกันตั้งแต่โดดลงไปเลยนะครับ ฝูงปลามากมายที่อยู่ที่ความตื้นที่ 5 เมตรเนี่ยทำให้เราเพลิดเพลินจริงๆครับทุกคน
อ๋อครับจบ dive 2ครับผมก็ ลงไปเจอ bumphead ตัวเบ้อเริ่มเลยครับลูกพี่มองไม่เห็นด้วยโอ้เกือบเหยียบหัวไปเลยแล้วก็ เจอ pygmy seahorse นะครับผมก็ได้ถ่ายรูปด้วยฝีมือตัวเอง สักทีครับสำหรับ pygmy รอบนี้ ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกันไปที่ dive ที่ 3 นะครับวันนี้ก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อย jellyfish นะครับตอนนี้คือ เนื่องด้วยฝนมันตกหนักแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปแล้วมันจะอันตรายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บไปไว้วันสุดท้ายครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป dive ที่ 3 กันก่อนซึ่ง เดี๋ยวให้ดูว่าชื่อ dive site อะไรเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะ
มาถึง dive ที่ 3 ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Gillette Castle ครับ ซึ่ง dive site นี้เนี่ยมีความลึกที่ 25 เมตรครับ เป็น overhang เหมือนกันครับ ที่ทำให้เราเนี่ยถ้าดำน้ำเผลอๆเนี่ยเราสามารถลึกไปถึง 40 กว่าเมตรได้เลยครับ ซึ่ง dive site นี้เนี่ยก็จะมีแค่ landscape นะครับ แล้วก็รวมถึงฝูงปลาบาราคูด้าที่ วนสคูรอบตัวเรานะครับ ซึ่งทำให้เราได้รับความตื่นเต้นครับอย่างมหาศาลครับ เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กับเราตลอดเลย รวมถึงฝูง sweet lip fish ครับ สีเหลืองครับที่อยู่ตามปะการังนะครับ โชว์ตัวให้เราถ่ายรูปกันอย่างสวยงามครับ มาถึง night dive ที่พวกเรารอคอยครับ เรามาอยู่ที่ dive site โรมิโอครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ dive site ที่ 3 ของเรานั่นเอง ไฮไลท์ของเจ้า dive site นี้ก็คือเจ้าฉลาม Walking Shark นั่นเองครับผม เราดำลงไปเนี่ยเจอทันทีครับ เป็นกลุ่มเดียวด้วยครับที่เราเจอครับ โอ้โห ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่เราไม่พลาดครับสำหรับทริปนี้ครับเจ้า Walking Shark
โอเคสั่งเลยครับ
มื้อนี้กับสุกี้
ทุกท่านเชิญครับ
before card game
ใช่ Who play?
ตื่นครับวันดำน้ำวันที่2โอ้ วันนี้ง่วงมากวันนี้ครับไฮไลท์ Magic Mountain นะครับพี่อ้อยบอกนะครับว่าแจ๋วมากเดี๋ยวต้องลองไปดูว่ามีอะไรบ้าง
สลัดจากความงัวเงียครับเราก็ต้องมากันที่ dive เช้ากับ dive site Blue Window ครับซึ่งที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของราชาอัมพัตใต้ครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ครับเขามาดูปลาใหญ่กันครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแมนต้าเอยหรือว่าฉลามวาฬเอยอะไรต่างๆเนี่ยที่นี่เนี่ยมีให้ดูกันเพียบครับในระหว่างรอครับเราไม่มีอะไรทำเราก็ต้องเดินเล่นครับเพื่อรอเจ้าปลาใหญ่เนี่ยเข้ามาโฉบที่หน้าผาแห่งนี้ครับตรงนี้เนี่ยน้ำแรงมากๆครับทุกคนรวมถึงในตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีถ้ำครับให้เราเนี่ยสามารถมาถ่ายรูปเล่นกันก่อนที่จะขึ้นจาก dive site นี้ครับ มาถึงกันที่ dive site ไฮไลท์ต่อไปครับเรามากันที่ Magic Mountain ครับ dive site นี้เนี่ยเป็นเหมือน pinnacle กลางน้ำครับที่มีความลึกจากผิวน้ำเนี่ยอยู่แค่ 5 เมตรเท่านั้นเองครับถ้าน้ำขึ้นเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นกองหินนี้ได้ใน dive site นี้ครับมีเจ้าฝูงปลาค่างเหลืองครับหรือว่าเจ้าปลาที่ทำให้เราเนี่ยถ่ายรูปเราอาจจะเจอกันที่บิดานอกในประเทศไทยครับรวมถึงมีเจ้าปลาหมึกเปลี่ยนสีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมาถ่ายรูปเห็นความสวยงามของการเปลี่ยนสีของเจ้าปลาหมึกครับโอ้โห dive site นี้เนี่ยสดใสจริงๆครับเพราะว่าแสงมันส่องถึงที่ความลึก 5 เมตรครับทำให้เราเนี่ยถ่ายรูปยังไงก็สวยครับแม้กระทั่งผมเนี่ย ถ่ายรูปไม่เป็นเนี่ยก็ยังสวยเลยครับทุกคน และ dive site นี้ครับ dive site สุดท้ายของวันนี้ครับ Blue Waves ครับผม dive site เนี่ยต้องบอกว่าอิ่มกันสุดๆสำหรับ sea fan ใต้น้ำครับไม่ว่าเราจะดำไปที่ความลึก 5 เมตร 10 เมตร 15 เมตรหรือ 20 เมตรครับ มี sea fan ให้เราดูแบบเต็มหูเต็มตาครับโอ้โหบ่งบอกถึงธรรมชาติที่นี่ครับอุดมสมบูรณ์ไม่มีใครไปรบกวนเลยครับ
อันนี้ทีมสาวๆสวยๆครับแล้วก็หันกลับมาทีมสวครับเซฮายหน่อยเร็ว
ย้อนแสงใส่
ผมเป็นบอดี้การ์ดทีมสวเอง มานะครับถึงกันที่ beach ที่มีพวก Baby Shark นะครับ พวก White Tip Black Tip Shark นะครับ อยู่ที่ Misool Bus อ่านว่าอะไรวะเนี่ยประมาณนี้แล้วกัน <laughs> โอเค ไปครับ เดี๋ยวไปดูโดรนมุมสูงกัน Baby Shark เพียบเลยนะฮะ ก็เป็น Black Tip นะครับ Reef Shark นะครับก็เป็นแบบ Black and White นะครับ ก็ตัวเล็กๆคันนี้ก็ไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างแล้วก็มีแต่มุมสูงๆให้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปได้กันต่อแต่ว่าผม skip ครับผมก็มา enjoy หน้าเรือ ตามประสาของการไม่มีสัญญาณครับก็ ผ่านไปสำหรับ 7 dive นะครับ แล้วก็ 1 ชายหาด Baby Shark แล้วก็ใน dive เนี่ยเขากำลังลงกันซึ่งChatchaiChris พอแล้วนะครับวันนี้ก็ ตอนนี้ก็มา enjoy กับ พระอาทิตย์ตกดินตาม step ChatchaiChris กับบรรยากาศ วิวด้านบนสวยๆของโดรนนะฮะ สวยงามมาก มาถึง dive เช้าวันที่ 4 ครับ เราอยู่กันที่ dive site ชื่อกอโกเนียนครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นร่องน้ำลึก 30 เมตรครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่น้ำจากอีกฝั่งหนึ่งทะลุมาโผล่อีกฝั่งครับทำให้เจ้าปลาใหญ่นะครับ สามารถมาหากินกันที่ความลึกตรงนี้เยอะแยะมากครับทำให้เราเนี่ยได้เจอเจ้าสัตว์หายากครับ อย่างเช่นเจ้าซานตาคลอสหรือ pygmy seahorse เยอะแยะเลยครับ มาถึงกันที่ dive site ต่อไปครับผม ชื่อว่า Four King นั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยไปราชาอัมพัตเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าร้านดำน้ำเนี่ยเขาจะตั้งชื่อ Four King ขึ้นมาเป็น dive site highlight ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้เราจะพลาดไม่ได้ครับ ถือว่าเป็นกองหิน 4 กองครับ ที่อยู่ภายใต้น้ำเป็น pinnacle ครับ ที่นี่เนี่ย batfish เยอะมาก สวยงามจริงๆครับ Four King และ dive ที่ 3 วันนี้ครับ เรากลับมาที่กอโกเนียนกันอีกครั้งครับผม ซึ่ง dive site นี้ dive site เดิมเมื่อเช้าครับ เพราะฉะนั้นไปดู pygmy seahorse กันเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะเดินทางไปต่อที่ Heart Lagoon ครับ ลูกพี่มาอยู่ที่ฮาร์ดรากูนครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นกันไปที่จุดชมวิวด้านโน้น โอ้โห เอาเรื่องนะฮะทุกคน ไปครับพี่จอนครับ
ครับ
ถึงเวลาที่จะต้องเดินขึ้นแล้วลูกพี่ ไก่ <laughs> เอาอุ้ยแค่นี้ครับลูกพี่
ซอย
<laughs> อ๋อหน้าปากซอย
แค่ปากซอยแค่ปากซอย
โอ้
แต่เป็นพวกฝรั่งนะ โคตรรวยอ่ะ
โอ้โหทำแบบ
โคตรรวย
ยังไม่เหนื่อยค่ะเพราะยังแรกๆอยู่
นี่
สวัสดีครับ อ้าว ใช่
จะลงแล้วไม่ใช่อะไร ครึ่งทางแล้วครับทุกคน ดูเส้นทางที่ต้องขึ้นไป ดูฮาร์ดรากูน โอ้โห อย่างกับเอเวอเรสต์ base camp นี่ครับ ตัดภาพมาที่ตอนที่กำลังเดินขึ้นบันได
ยังไม่เหนื่อยค่ะเพราะยังแรกๆอยู่ยังไม่เหนื่อยค่ะเพราะยังแรกๆอยู่
นี่โอ้โห เจ๊คนเดิม นี่ มาแล้ว <laughs> ฮารากูลครับทุกคน <sighs> ยังไม่ถึง นิดนึง เส้นทางที่เดินขึ้นมา
ถึงแล้วโหตัวเปียกเลยอ่ะ
เอากล้องผมถ่าย
โอ้โห นี่ต้องคอยดูแลอยู่ปิดท้ายไงผมจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นี่สุภาพบุรุษ
ที่สุดอ่ะ
เป็นไงบ้างครับลูกพี่ครับ
กำลังทำสมาธิ
ฮาร์ดรากูล
เอาหัวใจขึ้นข้าง
ทำสมาธิพาโนรามาอยู่ใช่ไหม
เยี่ยม ครับ
ชูเหนือหัวได้ไหมถึงไหม
นี่พระอาทิตย์ตกดินนั่นนั่นแน่ สู้พาตาโกเนียได้ไหมครับเนี่ย
สดใสมาก
หายไปเยอะมากเลยนะ
พาโกเนียยังไม่ได้ไป
ยังไม่
มีคนยังไม่ได้รูปไหม ครบกันหมดแล้วค่ะกลับได้ค่ะ
เรียบร้อยครับฮาร์ดรากูนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าวตื้นๆนะครับที่เป็นรูปหัวใจทุกคนเห็นไหม นี่
แอบถ่ายน้องอินผ่าน
นะครับก็ เป็นจุดไฮไลท์ที่คนก็ต้องมาถ่ายรูปนะครับจากมุมนี้ สูงมากแล้วก็ เราขึ้นมาจากด้านนู้น ถึงเวลาลงกันแล้วลูกพี่ นะครับฮาร์ดรากูนที่รักของพวกเราใช้เวลากันตรงนี้เกือบชั่วโมงนะครับในการถ่ายรูปหัวใจ
แล้วคริสก็จะไป night dive ต่อ
No คริสก็สคริปต์เรียบร้อยครับจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินบนเรือแบบ
จริงๆอ่ะว่าย
สวย
เล่นน้ำตรงเนี้ยดีกว่า night dive อีก
ๆใช่เขาก็บอกว่าใครที่ไม่ขึ้นมาตรงนี้ก็ไอ้นี่ไงเล่นน้ำไงลูกพี่
ก็เราก็ขึ้นด้วยเล่นด้วยไง
<laughs> Day 5 ครับทุกคนโอ้ย สภาพ วันนี้เราถึง Blue Mangrove แล้วครับ เพราะว่า ถึงเวลาที่เราต้องมาไฮไลท์ของที่นี่นะครับ Blue Mangrove เราดำที่นี่ 2 วันครับ วันที่ 5 ครับ วันที่ 6 ไปลุ้นครับว่า จะเจอ จระเข้น้ำเค็มไหม
Blue Mangrove Blue Mangrove ลูกพี่ จระเข้จระเข้ และแล้วเราก็มาถึงไฮไลท์ของทริปนี้ครับทุกคนกับ Blue Water Mangrove ครับ เป็นป่าชายเลนน้ำตื้นครับที่ให้เราเนี่ยเข้ามาดูปะการัง soft coral สีสันสวยงามครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีแดง รวมถึงได้ลุ้นจระเข้น้ำเค็มครับ ซึ่งอาศัยอยู่แถวนี้ครับ ได้ข่าวว่าชาวบ้านเนี่ยพบเจอกันบ่อยมากครับ ความไซส์เนี่ยประมาณ 5 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งทำให้เราเนี่ยดำน้ำกันไปเนี่ยก็เสียวสันหลังวาบกันเลยครับ โดยพื้นที่ป่าชายเลนตรงนี้ครับเป็นร่องน้ำลึกครับทำให้เจ้าปลาใหญ่เนี่ยอย่างเช่น bumphead เนี่ยก็เข้ามาหากินกันจากท้องทะเลครับ โดยที่มีบาง diver ครับสามารถเจอเจ้า manta เนี่ยว่ายเข้ามาด้านในครับ เพราะว่าด้านในเนี้ยน่าจะมีสารอาหารเยอะมากๆครับ เพราะว่าน้ำไหลผ่านตลอดทั้งฤดูกาลครับทำให้เราได้พบเจอเจ้าปลาใหญ่ครับ อยู่ในร่องน้ำแห่งนี้
Blue Mangrove ครับทุกคน โอ้โห ปะการังนี่คือแบบ สีสดใส แดงแปรดนะฮะ แล้วก็แสงส่องถึงนะครับ แล้วก็เป็นน้ำเค็มผสม ป่าชายเลนก็จะเป็นน้ำกร่อยๆนิดนึงนะฮะเช้านี้ครับกับ Blue Mangrove เหมือนเดิม ไป
เดินทางมาถึงวันที่ 2 ของ Blue Water Mangrove ครับ เราก็ยังอยู่ที่ dive site เดิมครับ อีก 3 dive ครับ วันนี้เนี่ยผมคุยกับลูกพี่เรียบร้อยครับ ว่าวันนี้เราจะเป็นทหารภาคพื้นเรียบครับ ซึ่งเราจะดำน้ำความลึกไม่เกิน 2 เมตรครับ dive site แห่งนี้เนี่ยก็จะมีรากไม้ครับอยู่ข้างๆนะครับ ซึ่งเป็นที่ซ่อนตัวของเจ้าจระเข้น้ำเค็มครับ เราก็ตั้งใจครับที่จะตามหาเจ้าจระเข้น้ำเค็มครับ เพื่อจะเจอ size mini mini ให้เราถ่ายรูปมาฝากทุกคนบ้างครับ ซึ่งระยะความตื้นเนี่ยทำให้เราไม่เจอปลาใหญ่ครับ แต่ว่าเราจะเจอเจ้า soft coral สีสวยงามครับ รอต้อนรับเรารวมถึงสาหร่ายพวงองุ่นครับ และ dive site นี้ครับมีเจ้า หอยเม่นครับที่แอบอยู่ตามซอกหินรวมถึงงูทะเลครับ ที่ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโดนน้องเนี่ยจัดการได้และเราอาจจะไปหวันได้เลยครับ มาถึงวัน Christmas Day ครับผมเราเปิดด้วย Tank Rock ครับ dive site ที่เป็นกองหินลึก 25 เมตรครับ ซึ่ง dive site นี้เนี่ยเป็นเหมือนรถถังครับ หินเนี่ยมันเป็นรูปคล้ายๆรถถัง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ย sea fan เยอะมากๆครับผม โอ้โห ลงไปเนี่ยไม่รู้เนี่ยจะดูอะไรเลย รวมถึงฝูงนโปเลียนครับที่ว่ายอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเพลิดเพลินจริงๆครับกับ Tank Rock ครับ ต่อกันด้วย Whale Rock ครับผม โอ้โห dive site นี้นี่ผมใส่หมวกซานตาคลอสลงไปทำให้ผมได้เจอเจ้ากุ้งมังกรครับ รวมถึง dive site นี้เนี่ยเป็น dive site ที่มีความตื้นมากๆครับ โอ้โห ระยะแค่ 5 เมตร 6 เมตรเนี่ยสวยงามมากๆครับ
ขึ้นมาแล้ว โอ้ได้นี้รอยเหลือเกิน เพราะว่าใส่เสื้อ เพิ่มมาอีกตัวครับไม่ได้เพิ่มเวท เหนื่อยอยู่ใต้น้ำ
และ dive site ที่ 3 ครับ dive site ที่เรามีโอกาสลุ้นตัวใหญ่กันอีกหนึ่งครั้งครับที่ Eagle Nest ครับผม ที่นี่เนี่ยเป็นพี่อ้อยนะครับ พูดบอกพวกเราว่าถ้าเราจะเจอเจ้าแมนต้าเนี่ยก็ต้องเป็น dive site นี้ครับ เพราะว่าเป็นหุบเขา2ลูกครับ อยู่ประกบกันเนี่ยทำให้เจ้าปลาใหญ่เนี่ยสามารถเข้ามา big cleaning ได้ที่นี่ครับผม
เป็นยังไงครับ <laughs> แหม แมนต้ากันทุกคนเชียวนะ <laughs> ไม่เจออยู่กรุ๊ปเดียว
และเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันคริสต์มาสและวันเกิดของพี่ๆในกลุ่มเราครับ สิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้นั่นก็คือการเซอร์ไพรส์ครับ
เช้าวันสุดท้ายครับทุกท่าน ถึงเวลาที่เราจะได้ดำน้ำและกลับบ้านกันแล้วกับวันนี้
เรามาหลายวันแล้ว สัญญาณก็ไม่มี
ตอนนี้ก็ ภูริ and อะไรนะ Three Sister แล้วก็ Jellyfish Lake ครับก็ ไป snorkeling ดู แมงกะพรุนตัวน้อยๆนะครับที่ไม่มีพิษเพราะว่ามาอยู่ในอ่าวปิดแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมนะครับกลายเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษนะครับเพราะว่าไม่ต้องป้องกันตัวจากใคร
ถ้ามันหลงพิษมาสักตัวหนึ่งล่ะ
นี่ ก็แสบอะ <laughs> ไม่แต่ก็สำหรับคนแพ้ก็จะนิดเดียวแต่ถ้าคนไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรโดนได้เลยอะไรเงี้ยแต่ควรจะป้องกันนิดนึงอะไรแต่ก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ไปกินข้าวดำน้ำตอนเช้า วันสุดท้ายที่ราชาอัมพัต Misool Blue Water Mangrove
และปิดท้ายทริปนี้กันที่วันสุดท้ายครับกับภูริพินนาเคิลครับ dive ที่ 20 ของเราครับ dive site นี้เนี่ยเป็น dive site ที่มีความลึก 30 กว่าเมตรครับซึ่งให้เราดูกำแพง wall ครับที่เต็มไปด้วยปะการังและรวมถึง dive site นี้นะครับมีปลาเป็นล้านๆตัวเลยครับทุกคนโอ้โหไม่ว่าเราจะว่ายไปตรงไหนเนี่ยน้องๆนี่วนอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดนะครับ และปิดท้ายด้วย scuba dive สุดท้ายครับที่ Three Sister ครับแน่นอนครับชื่อนี้เนี่ยเป็น dive site ชื่อดังของราชาอัมพัตเหมือนกันครับโอ้โหคุณจะต้องมาดำที่นี่นะเพราะว่ามันมีเจ้าปลาเกล็ดเงินเงินครับโอ้โหว่ายกันอยู่เป็นล้านๆตัวครับรวมถึง dive site นี้ครับพี่พึ่งครับดำน้ำยังไงให้ติดดีคอมครับผมฝากไว้ด้วยครับ
เตรียมพร้อม Jellyfish Lake with ไออ้วน No <laughs> yeah. Jellyfish. สบายจ้า
ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครครับหลังจากที่ฝนตกอย่างหนักครับเราก็ลุยกันมาจนถึง Jellyfish Lake ครับ lake ที่เต็มไปด้วยแมงกะพรุนครับที่ปรับตัวเองให้ไม่มีพิษครับเพราะว่าไม่ต้องป้องกันตัวเองจากสัตว์อะไรครับป้องกันจากมนุษย์เท่านั้นเองครับโอ้โหทำให้เราเนี่ยได้รูปสวยๆกลับบ้านกันอย่างเต็มอิ่มเลยครับ Yeah, Thailand.
Miss Thailand World.
Yes. Now you working in Panuni 6 year.
I've been diving with Panuni like 3 times already.
Yeah.
The first one at Komodo. Komodo.
Komodo.
Oh, super rich! Super rich! Super rich! Oh, super rich! เอาตัว R อย่าบังตัว R ดิ One, two, three.
Ice cream, yeah. Oh, thank you, bro. Hey, Jan. Hey, thank you. See you in
Banda Sea.
Yes.
See you.
Yeah.
Everyone.
See you at Banda Sea.
We will meet again next year.
Banda Sea. Thank you, Linda.
Mr. Ice Cream.
Yeah.
Your ice cream, don't forget.
Okay. Yep. See you at Banda Sea. Yeah. Next year. Next year. Next year. <laughs> Die buddy with Komodo. <laughs>
It's my friend in
Yeah.
Friend, not join my group.
<laughs> See you.
Thank you.
See you everyone.
Thank you. Thank you.
Komodo.
No, not
Yeah.
Thank you, Chris.
และส่งท้ายกับ 4 หนุ่ม dive lead สุดหล่อของพวกเราครับ อุงเก้บอล นิคราส และเทียนนะครับ ที่พาพวกเราดำน้ำกันอย่างปลอดภัยครับ ขอบคุณเรือพานุนีครับ พี่อ้อยครับ ที่พาพวกเราไปเที่ยวได้อย่างสนุกสนานกับ dive site สวยๆ และปิดท้ายด้วยขอบคุณพี่อ้อพี่แจ็คครับ กับคนจัดทริปที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขได้ตลอดทริปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยทริปหน้าเราไปเจอกันที่ไหนอีกเจอกันครับกับ CCC Diving